สวัสดีครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ต้องบอกว่านิยมสุดๆนะครับ สวยงามธรรมชาตินะครับ ความสมบูรณ์แบบเกือบ 100% เลยนะครับ มีจมูกผิวเปิดหน่อย เอามาชมบ่อยวางไปหน่อยนะครับ จมูกบี้ไปหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ จริงๆก็ยังโด่งอยู่ครับ จุดสำคัญครับในการดูพิมพ์นี่ดูตาลึกนะครับ ตาลึก จมูกโด่ง ปากยิ้มคางงอนนะครับ ใบหูซอกคอลึกที่สำคัญนะครับ นี่ copper oxide นะครับ สนิมทองแดงนะ สนิมทองแดงนะครับ เห็นชัดเจน เดี๋ยวเรามารีวิวพระองค์นี้กันอีกนะครับ โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปนะ ในคลิปถัดไปนะครับ ดูสนิมธรรมชาติเลยนะ สนิมแดงนะครับ นี่ขึ้นจากเนื้อเป็นธรรมชาตินะครับ เส้นนี่ผิวคมเลยนะ คมชัดนะครับ คมชัด คมชัดลึกนี่นะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ริ้วรอยนี่ตาพระอินทร์นะครับ เนื้อปิ้น